สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูกุ้งในวันนี้นะคะ ก็ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวกุ้งก็พูดไปเลยเนาะ จะได้ไม่ต้องรอกันนะคะ ใครมาดูย้อนหลังก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กุ้งด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เอ๊ะทำไมกุ้งมีความรู้สึกว่า มันมืดอะ มันมืดเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เน่ง สวัสดีนะคะวันนี้กุ้งก็จะมี ข่าวดีมาบอกอีกเช่นเคยนะคะ ทุกวันที่เรามาเจอกันนะคะ กุ้งก็จะมี มาแชร์ข่าวดีนะคะ ชัดเจนใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้กุ้งก็จะมาแชร์อีก วันหนึ่งเช่นกันนะคะ เพราะว่า กุ้งจะมาพูดเรื่องบริษัทอินดีมนะคะ ว่าเรามีอะไรดีๆมาฝากกันบ้างนะคะสำหรับคนที่กำลังมองกุ้งอยู่นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ก็เข้ามาฟังเข้ามารับรู้ข้อมูลจาก กุ้งนะคะ ที่จะได้ประชาสัมพันธ์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลที่จะ เรียกว่า เข้ามาเป็นสมาชิกกันนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูข้อมูลจากตัวกุ้งเองนะคะ หรือว่าจากตัวเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นสมาชิก แบบเดียวกับกุ้งนะคะ ก็ สามารถที่จะฟังนะคะ แล้วก็เอามาเป็นข้อมูลเพื่อท่านจะได้เข้ามานะคะ มาหารายได้แก่อินดีมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งไม่ได้เห็นชื่อเนาะ แต่เห็นว่ามีพวกเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆของเราเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะป่าอ้วน สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่กุ้งจะมาแชร์นะคะ แชร์ข่าวดีสำหรับคนใหม่นะคะสำหรับคนใหม่ๆเลยนะคะ ที่เรียกว่ามองอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ โอนตังแบบไหน โอนตังแบบไหนเหรอคะ <laughs> โอนตัง หมายถึงว่าโอนตังสมัครเข้ามาเหรอคะ อย่างนั้นหรือเปล่าคะคุณโทษนะกุ้งอ่านภาษา อะไรอะ ภาษา กัมพูชาเหรอคะ กุ้งอ่านไม่ออกนะโทษทีเนาะ โอนตังเข้ามาเป็นสมาชิกเหรอคะ เดี๋ยวให้แอดมินตอบด้านหลังนะคะ จริงๆตรงนี้กุ้งก็ตอบได้แต่ว่าจะได้คุยได้สะดวกนะคะ ทักไปที่ เดี๋ยวกุ้งจะให้ไอ้นี่ไว้แล้วกันเนาะ ที่อินดีมพี่เหน่งอะค่ะพี่เหน่งอินดีมอะค่ะ ลองทักไปดูนะคะเดี๋ยวเขาจะให้รายละเอียดเรื่องการ โอนตังแบบไหนนะคะยังไงมันมีหลายช่องค่ะจะโอนเซเว่นหรือจะโอนเข้าบริษัทนะคะตรงนี้ได้เลยนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย <laughs> ต้องขอประทานโทษนะคะ กุ้งอ่านหนังสือภาษาไม่อ่านไม่ออกจริงๆนะคะ นะคะ ก็ ไปทักลองทักพี่เหน่งดูนะคะ เขมรใช่ไหมคะกัมพูชาใช่ไหมคะป๋า ค่ะ <laughs> ก็ ค่ะก็โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะวันนี้นะคะ กุ้งจะมาแบ่งปันนะคะสำหรับคนใหม่เลยนะคะถือว่าคนใหม่นะคะเป็นโอกาสดีมากๆเพราะอะไรคะเพราะบริษัทอินดีมนะคะจัดเตรียมตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเรียกว่าเป็นโบนัสนะคะให้กับคนที่เข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ เรียกว่ามาทำ Star กันนะคะแล้วมันมีความสำคัญยังไงกุ้งถึงออกมาพูดจะบอกเลยว่าการที่คุณเข้ามานะคะเป็นครั้งแรกเลยนะคะมาทำธุรกิจกับอินดีม แรกๆเลยนะคะคุณสามารถเรียกว่าเป็นเงินเดือนก็ได้นะเพราะว่ามันสามารถรับทุกเดือนนะคะ ตรงนี้นะคะเรียกว่าถ้าคนที่เป็นตำแหน่ง Star นะคะจะได้รับยอดขาย 1% จากยอดขายทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะและยังไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ตำแหน่ง Star นะคะก็ยังจะได้เรียกว่า All Sale นะคะจาก เว็บไซต์นะคะ Skill Up Demi ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นผลประโยชน์ที่คนดำรงตำแหน่งเป็น Star จะได้รับด้วยนะคะแล้วก็ จะ ได้สิทธิพิเศษก็คือคุณสามารถทำคลิปนะคะถ้าคุณมีความรู้คุณสามารถทำคลิปเป็นคอร์สนะคะเข้ามาอยู่ในเว็บ Skill Up Demi ได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะเรียกว่าถ้าคุณมีความรู้ความสามารถอะไรนะคะทำคลิปนะคะแล้วก็เข้ามาอยู่คุณสามารถหารายได้กับเว็บ Skill Up Demi ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษของคนที่เป็น Star นะคะแล้วก็สิทธิอีกอย่างหนึ่งคือว่าบริษัทนะคะ จะทำเรียกว่าเป็นงานเชิดชูเกียรตินะคะให้กับคนที่ เป็นตำแหน่ง Star ด้วยนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะทำคลิปคะแนนท่องเที่ยวนะคะเท่ากับคนที่ดำรงตำแหน่งเป็น Silver แล้วก็ Executive ด้วยค่ะนะคะเรียกว่ามันน้อยกว่าปกตินะคะการที่จะเอาคะแนนไปท่องเที่ยวนะคะนี่คือสิทธิพิเศษของคนที่ ดำรงตำแหน่งเป็น Star นะคะแล้วก็ ยังจะได้ เรียกว่าสิทธิพิเศษนะคะเข้างานแคมป์ค่ะเข้างานแคมป์ที่คัดเฉพาะคนมีตำแหน่งเป็น star เท่านั้นนะคะ อันนี้คือสิทธิประโยชน์ที่คนเป็น star จะได้รับนะคะตรงนี้เรียกว่า สุดยอดมากๆค่ะคือคนใหม่เนี่ยนะคะโดยปกติแล้วไม่ว่าเราจะสมัครงานหรือว่าทำเครือข่ายเหมือนกับ บริษัทอินดีมเนี่ยนะคะ การที่คุณจะได้เหมือนบำนาญเนี่ยนะคะมาปุ๊บคุณจะได้เลยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลยแต่บริษัทอินดีมของเรานะคะ ทำสิทธิประโยชน์ข้อนี้ให้กับคนใหม่นะคะเพราะอะไรเพราะทางบริษัทนะคะ รู้ดีค่ะว่าพี่ๆน้องๆของเรานะคะที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะคะหรือว่าเข้ามาสมัครในบริษัทอินดีมนะคะ หนึ่งนะคะ พวกเขาต้องการมีรายได้นะคะบางคนอาจจะ คือไม่มีรายได้เลยอะแต่รู้ว่าอินดีมน่ะสามารถให้เขาได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำทุกวิถีทางที่จะทำยังไงให้มีรายได้นะคะตรงนี้ผู้บริหารมองเห็นนะคะ 1% จากยอดขายทั่วโลกเนี่ยกุ้งจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นรายได้ของผู้บริหารนะคะมันเป็นรายได้ของผู้บริหารที่ควรจะได้รับนะคะการที่ผู้บริหารนะคะ คือมองเห็นว่าพี่ๆน้องๆของเรานะคะยังมีความ <laughs> เรียกว่ายากลำบากอยู่นะคะยังไม่มีเงินมากพอนะคะตรงนี้นะคะ พวกท่านนะคะก็ยอมสละรายได้ข้อนี้ค่ะ รายได้ข้อนี้ให้กับสมาชิกใหม่ๆเลยนะคะที่สามารถทำคุณสมบัติเป็น star ได้เนี่ยให้เลยค่ะมาแบ่งให้กับคนที่เป็น star เท่าๆกันนะคะแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะแล้วก็แบ่งจ่าย3เดือนครั้ง3เดือนครั้งเป็นไตรมาสไปนะคะตรงนี้เรียกว่านี่คือเป็นความน่ารักของผู้บริหารของบริษัทอินดีมนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะกุ้งจะบอกว่าการทำตำแหน่ง star ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะการที่คุณจะเข้ามาแล้วก็ ทำตำแหน่ง star นะคะทำแบบไหนยังไงนะคะ ก็เรียกว่ามันไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าคุณเข้ามานะคะเลือกแพ็กเกจเข้ามาเป็นไซส์ L เท่านั้นค่ะนะคะอันนี้ต้องเข้าใจนะคะว่าการทำไมถึงต้องเลือกเป็นไซส์ L เรียกว่าเป็นไซส์ใหญ่สุดของบริษัทอินดีมเลยทีเดียวนะคะเรียกว่ารับรายได้เร็วรับเยอะนะคะตรงนี้ค่ะ นะคะก็คือคุณต้องเข้ามาเป็นไซส์ L เท่านั้นนะคะแล้วก็ทำตัวเองให้มีรายได้ 8,000 บาทนะคะภายใน 31 วันนับจากวันที่คุณสมัครเข้ามานะคะแล้วก็ซื้อซ้ำ200 PV นะคะคุณก็ เป็นตำแหน่ง Star ได้แล้วนะคะ และการทำมันก็ทำไม่ยากเพราะเรามีสูตรอยู่นะคะ เรียกว่าสูตร1 2 3นะคะ เรียกว่าคุณเริ่มนะคะเริ่มก็คือคุณสมัครเข้ามานั่นแหละค่ะนะคะทำก็คือประชาสัมพันธ์นะคะออกไปเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าขอแค่2คนติดตัวคุณแค่2คนนะคะและก็ คือ คุณประชาสัมพันธ์ออกไป2คนนะคะและคุณก็ตามให้คน2คนของคุณ หาคน2คนของเขาเช่นกันนะคะ ทำแค่นี้เองนะคะทำแค่นี้เองคุณก็จะมีรายได้แล้วนะคะเรียกว่า 8,000 บาทแล้วนะคะถ้าทำตามสเต็ปที่กุ้งบอกไปนะคะก็คือ1 2 3นะคะก็คือเริ่มทำตามนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะและที่สำคัญนะคะ การที่คุณจะทำตำแหน่ง Star นะคะคุณก็เพียงจับมือนะคะจับมือกับผู้ที่แนะนำคุณมานะคะแล้วก็ลุยทำ Star ด้วยกันเลยนะคะตรงนี้มันได้แน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณดำรงนะคะ ก็นะคะก็วันนี้ก็คือมันเป็นกุ้งจะบอกว่ามันเป็นโอกาสดีมากๆเลยอะค่ะสำหรับคนใหม่นะคะแล้วก็ไม่ควรจะพลาดด้วยนะคะเพราะตำแหน่งนี้นะคะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะแล้วก็เขาให้เวลา31วันนะคะถ้าหลุดจาก31วันหลังจากวันที่สมัครแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ทำตำแหน่ง Star ได้นะคะยกเว้นว่าคุณอาจจะมาอยู่ใน เรียกว่าเป็นสมาชิกอินดิมแล้วก็มีตำแหน่งเป็น VIP นะคะคุณก็สามารถที่จะทำตำแหน่ง Star ได้อีกก็คือคุณไปสมัคร อีกรหัสหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะมีรายละเอียดอีกนะคะเล็กน้อยกุ้งก็ไม่ขอพูดถึงตรงนี้ก่อนนะคะคือจะพูดถึงคนที่มีโอกาสคือคนใหม่เลยนะคะที่จะเข้ามานะคะแล้วก็สามารถเรียกว่าเหมือนเป็นบำนาญนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเราได้ด้วยนะคะนี่คือสิทธิประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ เรียกว่าเป็นคนใหม่เลยนะคะที่จะเข้ามานะคะแล้วก็กุ้งก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะกับคนใหม่ที่เรียกว่ามากำลังมองอยู่นะคะกำลังศึกษาหาข้อมูลกับบริษัทอินดีมอยู่กับสมาชิกอินดีมอยู่นะคะตรงนี้นะคะ ก็ บอกเลยว่า รีบเข้ามานะคะและรีบทำตัวเองให้เป็นตำแหน่ง Star นะคะคุณก็เรียกว่าเหมือนได้ เงินเดือนประจำนะคะเหมือนได้เป็นบำนาญนะคะตรงนี้เรียกว่าสุดยอดมากๆแล้วก็ไม่ควรจะพลาดโอกาสนี้ด้วยนะคะเป็นแล้วเป็นเลยค่ะ เป็นแล้วเป็นเลยนะคะติดไปตลอดชีวิตนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะขอเชิญชวนคนใหม่ทุกๆคนเลยนะคะเข้ามา เรียกว่าเข้ามาทำตำแหน่ง Star กันนะคะเพื่อที่เราจะได้มีรายได้นะคะแล้วก็สร้างองค์กรไปด้วยกันนะคะกับผู้นำของท่านนะคะเรียกว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะคะซึ่งอินดีมจัดเตรียมไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่านะคะอยู่ในอินดีมนี่เรียกว่า มีความสุขมากๆค่ะนะคะ มีความสุขมากๆค่ะนะคะก็เข้ามานะคะเข้ามาทำ Star กันนะคะเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะเรียกว่าเราช่วยกันทำนะคะจับมือกันไปนะคะ ทำตำแหน่ง Star ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะพี่อมรสวัสดีค่ะ นะคะโอ้เข้ามา กุ้งก็ กำลังจะ <laughs> เรียกว่าวันนี้หัวข้อของกุ้งก็ เรื่อง Star นะคะ นะคะเรื่อง Star เรื่องเดียวเลยนะคะก็จะมาแชร์อะไรพิเศษพิเศษเป็นวันๆไปนะคะ ถ้างั้นก็สำหรับวันนี้นะคะกุ้งก็ขอมาแนะนำนะคะแล้วก็มาแชร์ประมาณนี้นะคะก็เจอกับกุ้งในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ